เช โดนแน่แน่ มารายการไม่ Google ก่อนเลยเฮ้ย
ไม่แต่ที่จำได้คือในอินสตาแกรมตัวเองนี่คือแบบไม่ได้ถ่ายคู่กันนะ
ถ่ายด้วยกัน
ถ่ายด้วยกัน
งานเลยถ่ายกัน
น่าจะเป็นคอนเสิร์ต กำลังใจ
ถ่ายทำไมอ่ะ
นั่นดิถ่ายทำไมวะ เพราะว่าต้องมีขึ้นโชว์วะ ก็เลยแบบถ่ายรูปรวมกันดูหน่อยเพราะว่าตอนนั้นจะมีทั้งไบร์ททั้งโซ่แล้วก็เต๋าแล้วก็ผม
ถ่ายโปรโมทคอนเสิร์ตเหรอ
น่าจะ ใช่ปะวะ
เราอาจจะจุกนิดหน่อยโอเค ยืนยันคำตอบเลยไหม
คอนเสิร์ตกำลังใจ
คอนเสิร์ตกำลังใจถ่ายโปรโมทคอนเสิร์ต
ถ่ายโปรโมทคอนเสิร์ต
โอ้โหเมื่อกี้ฟ้าผ่าเลยทีเดียว โคตรดีตอบมาแล้วนะฮะถ้าผิดนะฮะเต๋าจะโดน5 ที จุกๆเลย เต๋า
โอ้ยมันไม่ตายหรอก
คุณถ่ายรูปกันครั้งล่าสุดเนี่ย ถ่ายงานอะไรถ่ายทำไมฮะ
ที่ถ่ายเป็นการเป็นงานใช่ไหมครับ
ฮะ
คนกำลังใจ ถ่าย แต่ไม่ได้ถ่ายคู่กัน ถ่ายแยก ก็คือผม ถ่ายก่อนนี่ก็มาทีหลัง ผมกลับแล้วนี่ค่อยๆถ่ายเลยไม่ได้ถ่ายคู่กัน
ถ่ายด้วยกันฮะ
ถ่ายด้วยกัน คอนเสิร์ตคชาเต๋าครับ
โอ้โห ไม่ถูกนะแม็กจัดหนัก5 ที
ไม่รู้จริงๆว่ะ
ไป คู่เหรอ ขอช่วงหลังหน่อยขอช่วงหลังขอช่วงหลัง ขอช่วงหน้าขอช่วงหน้า
ใจร้ายอ่ะ
ทีนี้เต้เต้ลงมาหน่อย ประกบ เอางี้เต้เต้ถ้าตอบผิดนะเต๋ามียังไงคชาต้องมีเหมือนกันหมดนะโอเคนะใหญ่ โคเสร็จ เต๋าฮะเวลาที่คชาโกรธเนี่ย อาการเต๋าจะเป็นยังไงอันนี้ไม่ใช่คำถามอาการเวลามันโกรธอาการจะเป็นยังไง
โอ้โห การโกรธ
อันนี้ไม่ใช่คำถามอ่ะอยากรู้เวลาโกรธมันเป็นไง
ร้องไห้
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 เวลาโกรธร้องไห้เลย
ร้องไห้
โอ้
เพื่ออะไร
แล้วถ้าเกิดคุณทำให้เขาโกรธเนี่ย วิธีการง้อแบบไหนที่ วิธีการง้อแบบไหนคชาชอบมาก สองตัวเลือก ระหว่าง คชาอาจจะชอบ ขอโทษแบบแมนๆเฮ้ยกูขอโทษจบ โอเคหรือขอโทษแบบกวนๆกูผิดไปแล้วท่านคชาครับ ทีเล่นทีจริงหรือแบบแมนๆเลยขอโทษแบบไหนคชาจะชอบ ขอโทษแบบแมนๆ
หัวเราะอะไรวะ
ขอโทษแบบทีเล่นทีจริง
ไอเนี่ย มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ชอบแบบตรงๆอยู่แล้ว มันชอบแบบ โชว์พาวโชว์พาว แบบเฮ้ย พูดดีๆก่อน พูดดีๆก่อน ข้อ2ครับข้อ2
ทีเล่นทีจริงนะ
ที่เล่นทีจริง
ถ้าเกิดเต๋าทำให้คชาโกรธคชาคุณอยากให้เขาง้อคุณแบบจริงจังหรือที่เล่นทีจริงฮะ
ท่านคชาครับ
คชาคุณดูนะว่าเต๋าแม่ง
ไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉา
มันแทบไม่เคยมันไม่เคยตอบคุณผิดเลย แต่ดูสิ่งที่มึงทำกับเขา
นะผมตั้งใจแล้วจำไม่ได้
มาข้อที่9ฮะ ข้อที่9
ข้อที่9
เต๋าน่าจะต้องแก่ไปกว่านี้
โอ้ย
แต่นี้แก่นี่ขอแก่หนักเลย
เอาผมมีการปรับความหวังคชาอย่าผิดนะ
แล้วขอมีแบบว่าชักร่างโด่งสีแดงด้วยนะ แล้วขอเดี๋ยวว่าปากแบบสวยๆใหญ่ๆนะ
จบกัน
อาจจะเป็นเทรนด์การแต่งหน้าใหม่
นะฮะ
ช้า
ครับ
แม่เต๋าชื่ออะไร
แม่เต๋าชื่ออะไรเดี๋ยวต้องย้อนก่อน ผมผิดอะไรวะที่ผมทำตัวเองเนี่ย ไม่ว่ะ พ่อชื่อต่อย
พ่ออยู่นู่นพ่ออยู่นู่น พ่อมาด้วย
สมมติว่าพ่อไปอยู่ลูกตาต่อย พอร้องลูกตาต่อยต่อยเต้นเว้ย
อ่า
พ่อชื่อต่อย
แม่ชื่อ เต่า
ชื่อเล่น แม่ชื่อเล่นชื่อเต่าตอบมาแล้วนะเต่า
ชื่อเต่าเพราะว่าจำได้ว่าน่าจะคล้องจองกันชื่อพ่อชื่อแม่
อ๋อต่อยกับเต่า อ๋อ เต่าแม่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อ เต่าครับ
เต่าลูกเต่า
คือนี่ร้องทีเดียวได้สองเด้งเลยนะ ทั้งล้อแม่และแหย่เมียเลย ได้ ได้สองคำล้อแม่และแหย่ เอาละครับ ตัดสลับไปเต้เต้มาส่งคชาเลย ถามเต๋านะฮะ นี่ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่10ฮะ เพื่อเป็นการพิสูจน์คชาเป็นการพิสูจน์ว่าเต๋ารู้เรื่องคุณทุกอย่าง ปกป้องไม่ให้คุณโดนทำลาย แล้วมึงดูสภาพ ทำดีไม่ได้ดีมันเป็นแบบนี้ เต๋าฮะตั้งใจตอบนะฮะ
ฮะ
ถ้าคชาเป่ายิ่งฉุบกับผมคชาจะชนะหรือแพ้ผม กติกาสากลอย่างนี้นะ1 2แล้วออกนะโอเค ถ้าเดาผลถูก
ถ้าเสมอ
นะ
ไม่มีเสมอ
ก็เป่าใหม่สิ
เป่าใหม่
ไม่มีเสมอก็เป่าจนกว่าจะรู้ผลสิวะ ถ้าคุณเดาผลถูกแปลว่า10ข้อนี้คุณ ไม่ทำให้คชาโดนทำร้ายเลยแม้แต่ไป
มันจะดูดีนะ
แต่ถ้าตอบผิดแล้วก็มันจะแก่เท่ามึงเลย
โอ้
ผมตอบไปไงก็อยู่ที่ มันแล้ว
แพ้หรือชนะ คุณตอบได้แม้กระทั่งดวงของเขาเลยว่าเขาจะชนะหรือแพ้ในการนี้
ตอนนี้เขากำลังขาขึ้น
ขาขึ้น
ดวง
ไก่หน้าผากเลย
ดวงกำลังมางานกำลังมา ต่อให้ฉุบผมว่าชนะ
ชนะนะ
ชนะนะแน่นอน
เฮ้ยเคยได้ยินคำนี้ปะวะ
ไม่รู้
เฮ้ยได้ยิน สิ
ฮะ
ผมว่าไม่ lucky in game
เออ